สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าวันนี้ พาแม่หน่อยมาจับฉลาก
ยังไม่ได้ประมูลกันเลยอ้าวเข้ามาตรงนี้มา
มาดูกันว่าจะได้อะไรกลับบ้านบ้าง
ตู้เย็นก็ออกแล้ว
ของแม่หน่อยสิบสามของแองจี้สิบสอง
จักรยานก็ออกไปเรื่อยๆ ทองก็ออกแล้ว เหลือสร้อยคอ เหลือสร้อย
แล้วสร้อยห้าสิบตังค์เหรอคะ เบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สองนี่ได้อะไรอะ ทำไมคือทำไมมีแต่เบอร์สอง
สองทำไมมันเยอะแท้ เมื่อกี้ได้เต็มตะกร้าเลย
เบอร์หนึ่ง
เอ้าไอ้หนุ่ม
เบอร์สาม
สามนะคะ
แม่หน่อยมีตัวไหนบ้างน่ะ หนึ่งสองสามโอเค รู้เรื่อง
อ่ะเชิญเลยครับพ่อแม่พี่น้องทางด้านโน้นนะครับ ของขวัญของรางวัลชิ้นใหญ่ๆออกตามกันเรื่อยๆเลยครับจักรยานได้วิ่งตามตูดกันเลยตู้เย็นก็วิ่งตามกันมาเรื่อยๆนะครับ
หนึ่งสองสาม
ที่จะออกไป โดยเฉพาะแหวนทองก็ออกตามกันมาเรื่อยๆ ราคาสูงๆทั้งนั้นเลยครับ
ตัวซีซีดีๆอันนั้นน่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
คณะกรรมการสัญญาไปต่อ
ไอเอเออะไรตรงนั้นน่ะมันอยู่ตรงไหนแม่
ของเราเตรียมไว้ โดยราคาสูงๆทั้งนั้นนะ
ไอตัว J ตัว M เนี้ย
ไม่ต้องอะไรมากมายแค่ ผู้โชคดีนิดๆหน่อยๆ แค่พัดลมนี่ก็คุ้มเหลือเกินเลยครับ 20 บาท แต่นี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ รับตู้เย็นไปหลังก็เริ่มเลย เออยี่ห้ออะไรเนี่ย
ไปเอามาใหม่ได้ไหมอ่ะ
ฮะ เอาใหม่
ขาวไอ้แน่เด้อ
โอเค <laughs> ไม่หยุด ไม่หยุดแค่นี้
ยังอยู่นะครับ ตู้เย็นยังอยู่อีกนะครับ แหวนแหวนแหวนยังอยู่กี่วงแหวนอยู่ แหวนทองคำอีกสี่วงเงินสดห้าร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทสร้อยคอสร้อยคอนี่ตกลงเหลือกี่เส้นเนี่ยสร้อยคอหนึ่งเส้น
สิ่งที่ได้ อันนี้คือสิ่งที่ได้ค่ะ
นะอันอันนี้ก็สร้อยคอสร้อยคอเหรอ
ไปลุ้นอีก ไปลุ้นอีกค่ะแม่หน่อย
หนึ่งสองสามสี่โอ้สร้อยคอไปสี่แหวนก็เหลือสี่ตู้เย็นเหลือหนึ่งจักรยานเหลือเยอะ
ซื้ออีกกี่ใบเนี่ย
จักรยานไฟฟ้าก็เหลือพัดลมก็ยังเยอะ ยังอยู่อีกเยอะครับ ชิ้นใหญ่ๆราคาสูงสูง
จะเอาจักรยานให้ได้หรือว่าจะเอาทอง
ที่ว่าท่านประธานหลังท่านประธานด้วยโอ้โหเพียบเลย
หาไม่หน่อย
โอ้
เยอะจริงๆเนาะอยู่ข้างล่างยังมีอีก
อยู่ข้างล่างก็เยอะ ของที่อยู่นี่อีกหลายอะครับ คิดประเมินราคาก็หลายตังค์อยู่นะครับ แต่เพียงแต่ท่านซื้อบัตรในราคา 20
ขอจักรยานล้อเดียวก็ได้
ฮะ
บาท
ขอล้อเดียวก็ได้
เหลือ 100 บาทได้
มีบอก
5 ใบเท่านั้นครับ 100 บาทได้ 5 ใบ
มีเหรอ มีเหรอจักรยานล้อเดียว
ทองก็ออกเรื่อยๆ ตู้เย็นก็ออกเรื่อยๆ จักรยานก็ออกเรื่อยๆ แหวนทองก็ออกตามไปเรื่อย จักรยานก็ออกตามไปเรื่อยๆ ตอนนี้ชิ้นใหญ่ ๆ ราคาสูงๆมาลุ้นกันตรงนี้หน่อย ช่วยกันหน่อยลุ้นกันให้เต็มที่ เอาราคาดีๆ ราคาสูงๆ เชิญเลยครับ เมื่อกี้ออกตามกันไปแถวเลยราคาออกไปหลายตังค์แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ลงมาจะแต่งหนาท่านบ่
ฮะ
ท่านบ่
ทันฉากสาม
เชิญเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาทางด้านนี้เลย มาลุ้นหน่อยร่วมบุญร่วมกุศลกับวัดสันเจ้าไก่ต่อของเรา ของขวัญของรางวัลราคาสูงสูง และยังอยู่อีกมากมายมากเหลือเกิน มากเหลือเกิน เกินที่คณะกรรมการจะนับได้ว่าเหลืออะไรบ้าง นับไม่ถูกเลย ออกไปก็มาก ยังเหลือก็มาก โอ้ยกรรมการที่นี่จัดของเยอะเหลือเกิน เต็มเวทีเลย เวทีเบิ่มเลย อย่างก็ใหญ่ยิ่งกว่าหมอลำซิ่งอีกเวทีอะแต่ของก็เต็มเช่นเดียวกัน แล้วก็ออกจริงๆ จ่ายกันจริงๆ ถูกจริงๆ เต็มที่เรียนเชิญนะครับหนึ่งร้อยบาทได้บัตรห้าใบ เมื่อกี้คนนั้นลงทุนไปสี่สิบบาท ได้ของราคาเท่าไหร่หกพันกว่าบาท
เอาแหวนเดียวเรื่อง
อย่างคนเมื่อกี้มาจากปทุมธานีได้ของก็หมื่นกว่าบาท รวมทั้งแหวนทองด้วย เครื่องพ่นยาด้วย
ลง อันนี้ลงทุนไปเท่าไหร่รอบแรกเท่าไหร่
ลงทุนไม่กี่ตังค์ครับ น้องมาจากนครสวรรค์ก็ได้แหวนบรรพตก็ได้แหวน แต่ยังอยู่เยอะนะครับแหวนเนี่ยออกไปอยู่ตรงโน้นซะแล้วสร้อยยังอยู่อีกสี่เส้น แหวนอยู่อีกสี่วง
ได้เด้อได้เด้อตู้เย็นกลับบ้าน
พัดลมไม่ต้องนับนับไปทวนเหลือเยอะ
ห้าแล้วนะ
จักรยานยังอยู่อีกทางซ้ายทางขวาห้าคัน จักรยานไฟฟ้าก็ยังอยู่
ลงทุนไปพันห้าแล้ว
ใกล้ไม่ได้เนี่ย มันเป็นไฟฟ้าเดี๋ยวจะร้อน
อ้าวผู้ที่โชคดี
ลุ้นเบอร์
อ้าว
อ้าวผู้ที่
ก่อน
มาแล้วท่านประธาน
โชคดีมาอีกแล้ว
อ้าวประธานรับหน้าเสือไปเลย ประธานครับ
อ้าว
พอลุ้นได้ไหมอ่ะ
อ้าววันนี้จะออกอะไรเอ่ยเอาล่ะ
มาแล้วลุ้นเองจับเอง เชิญนะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยว
สองสาม
เดี๋ยวมาไม่ทันเดี๋ยวเขาคว้าไปก่อนแหวนทองสร้อยทอง
หนึ่งสองสาม
ตู้เย็นพัดลมจักรยาน
โอ้ย คือไรเนี่ยสองกับสามเนี่ย
จักรยานร้อนๆจักรยาน
เอ๊
จักรยานออกแล้
อ้าวเอ๊
วยี่สิบบาทเลย
เอาจักรยานจะออกอีกแล้ว เอาน้องๆส่งหน่อย
สะ
เอ๊สอง
อ๋อ
เอ็กซ์อี
จากสจประมวลสมัครพยากรมอบจักรยาน.
ให้อีกหนึ่งคัน
อ้าวเฮ
เพิ่มมองมาจากไหนครับ โอ้โห แม่เปิดก็มีแม่ลุงชุมตะวงบรรทศ
หนึ่ง สาม
นครสวรรค์ อันนี้จากสจประมวลสมัครพยากร
สาม สาม
มอบจักรยานอีกหนึ่งคันนะครับ
สอง
โชคดีเหลือเกิน อ้าวท่านประธาน ลงมา
โอ้ย
โอ้ย ไอ้สามคันเมื่อกี้ขี่ไปถึงไหนเนี่ย เดี๋ยวคันนี้จะขี่ตามไปอีก
โอเคค่ะ รู้เรื่อง
โอ้ยวิ่งตามกันมันแถวแถวเลยจักรยาน ต่อไปก็น่าจะเป็นแหวนทองนะครับ แหวนทอง แหวนทอง แหวนทองของพี่รออยู่ตรงนี้
สอง สอง
อ่าเรียบร้อย รีบขี่ตามคนนั้นไปเลย
โอเค
สองคันเมื่อกี้ออกไปวิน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 เห็นตูดไวๆรีบขี่ตามไปเดี๋ยวมีคันหลังตามไปอีก
รู้เรื่องค่ะพี่น้อง ลงทุนไปเท่าไหร่คะ
เอาอีก
นะครับ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีตามไปอีก
เสียเอาอีก
เพราะของเรายังอยู่อีกหลายคันนะครับสี่คันห้าคันจักรยานร้อนๆอีกหนึ่งคันใครรู้บ้างจักรยานร้อนๆนะ
ไม่มีวันยอมแพ้
โอ้โห
นะท่านประธาน
ออกไปใหญ่หมดเลยอ่ะ
ขี่ตามตูดกันเป็นแถวเลย
อ้าวก็ยังเหลืออยู่อีกสี่คันด้วยกันจักรยาน
สี่คัน
เนาะ
แล้วอีกหนึ่งคันจักรยานร้อนๆ
โอ้ออกไฟฟ้าอ่าไอ้ปืน
อ๋อไฟฟ้าจะมาที่ร้อน
อ่ารางวัลยังเหลืออยู่อีกเยอะแยะเลยนะครับ
เอาไปแจกหางเครื่องบ่
อ่ายังมีอยู่อ่าแหวนทองคำยังเหลืออีก
เอาไปแจกส้มหางเครื่องบ่
อ่าสี่วงด้วยกันเนาะใครจะเป็นเจ้าของแหวนทองคำ
เข้าแถวมาเอาเด้อ
เนาะ วันนี้ยี่สิบบาทเนาะแหวนหนึ่งวง
โอ้ยโอเค โอเคค่ะพี่น้อง ฮะ พอแล้ว
โชว์ข้างบนเลย
พอแล้ว เจ้าถามว่าของเจ้าก็เจ้าของเจ้าเสร็จได้ยัง
อ้าวลองมาเสี่ยงดูครับลองมาเสี่ยงดูยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทนะ
อะไร
ไปแล้วไปแล้ว
เนาะอ่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีอีกนะครับ
ยังไม่ไป เขาจะเอาขึ้นโชว์ข้างบน
แต่วันนี้ได้กันเยอะแยะนะครับ ไอ้รางวัลใหญ่ๆทำไมไม่ถูกกันเนาะเนี่ย
ตรงนี้ดีเหรอ หันหน้ามาดิ
แล้วทำไมเราจับไม่ได้อะเยอะมากเลยเลขสองเลขสาม
ไม่หันหน้า
อ้าวสนับสนุนโดยปอซับเกิดผลนะครับซื้อเพิ่น
โอ้ยอยากได้จักรยาน อยากได้จักรยาน อยากได้จักรยาน
ซื้อ
นู่นจักรยานไฟฟ้า
ซื้อข้าวนะครับ ซื้อข้าวนะครับอ่ะลองลองมาดูลองลองมาดูมาวัดดวงกันเนาะวันนี้
โอเคค่ะพี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
ท่านอาจจะเป็นเจ้าของก็ได้นะครับ.